สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตกอีกแล้วนะคะ หนาวมาก เพิ่งเลิกงานนะคะ แต่ว่าคือ อ๋อ ลืมหมวกไว้ที่ทำงาน ลืมหมวกไว้ที่ทำงานนะคะ แล้วก็ เหนื่อยมากวันนี้ เลิกบ่ายโมงค่ะ วันนี้เลิกบ่ายโมง เหนื่อยมาก โอ้ คือตอนเดินนี่คือยกขาไม่ขึ้นเลยนะ ยกขาแทบไม่ขึ้นเลยค่ะ โอ้ บอกเลยตอนนี้คือ อยากทิ้งตัวลงเตียง ยกขาบ่ขึ้นอีหลี เมื่อยแฮงมื้อนี้ เป็นอิหยังที่เมื่อยแบบ เมื่อยสุดๆ หลายพร้อม ช่วงนี้คือ ร่างกายจะบ่ค่อยเต็มร้อย เพราะว่ากินไอ้กะหล่ำดองของเยอรมัน นี่คือ Sauerkraut เนาะ แต่ว่าบ้านเราก็เป็นกะหล่ำดองนั่นแหละ กะหล่ำดองต้ม มันจะออกเปรี้ยวๆ แล้วกินแล้วคือ กินแล้วเข้าห้องน้ำอะ เอาง่ายๆ สามรอบ แล้วมันบ่ได้เป็นมื้อเดียว มันเป็นสองสามมื้อติดกันแล้วนะคะ <laughs> แต่ถ้าคนเยอรมันกินก็จะตด ก็แค่ตดหรือผายลมนะคะ แต่ของเราคือเข้าห้องน้ำเลยนะคะ พอเข้าห้องน้ำมันก็จะเหนื่อยนะคะ มันก็จะหมดแรง ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ตอนนี้อากาศคือ เดี๋ยวแดด เดี๋ยวหิมะตก เดี๋ยวฝนตก ตอนนี้ก็ฝนกลับมาตกอีกนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวหิมะก็กลับมาตกอีก โอ้ย คือ เฮ้ย มันเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วนะ เฮ้ย จะมีหิมะอีกเหรอ เฮ้ย ยังจะหนาวอีกเหรอ อากาศจะติดลบไม่ได้ แต่นี่มันไม่ติดลบหรอก แต่ว่ามันก็ยังต่ำอยู่นะคะ ฤดูใบไม้ผลินี่คือเป็นช่วงที่อากาศดีนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือหนาว หนาวมาก หนาวมากๆ เมื่อยแฮง ยกขา บ่มีแฮงยกขาเลย สิเป่าปากเลยเว้ย เมื่อยจนเป่าปาก